สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อได้ชมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติโปแลนด์ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของท่านแรก เกมนี้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมทั้งสองทีม ไทยเล่นดีมาก สองเซตแรกพวกเขาสามารถชนะได้ ผมให้เครดิตทีมไทยอย่างมากกับผลงานของพวกเขาในวันนี้ แม้ว่าพวกเขาจะเสียแต้มที่ดีที่สุดและเกือบจะได้คว้าชัยชนะมาได้ ระดับการเล่นของพวกเขาดีขึ้นมาก ฉันไม่คิดว่าการบาดเจ็บของพิมพิชยาจะร้ายแรงมาก เราอยากเห็นเธอแข่งกับญี่ปุ่น ความคิดเห็นของท่านถัดมา แม้จะมีปัญหาที่ทีมไทยกำลังเผชิญอยู่ พวกเขายังคงเล่นได้ดี พวกเขาแพ้แต่พวกเขาทำได้ดีมาก เลิฟยูพรพันธ์ ความคิดเห็นของท่านถัดมา หายากที่จะเห็นประเทศแถบเอเชียที่ล้มเหลวในการรับบอล อย่างไรก็ตามมันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุด ความคิดเห็นของท่านถัดมา เสียใจกับทีมชาติไทย พิมพิชยาได้รับบาดเจ็บเซตที่สาม และแปดผู้เล่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า สู้ต่อไปสาวไทย ขอให้หายไวๆ หายเร็วๆนะพิมพิชยา รัก และเชียร์จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นของท่านถัดมา โดยที่ไม่มีทางเลือกของทีมไทย กว่าครึ่งทีมไทยติดโควิด สิบเก้า และพิมพิชยาได้รับบาดเจ็บในเซตที่สาม แต่พวกเขายังสู้ด้วยผลงานและความทุ่มเท รักเสมอนะ ความคิดเห็นของท่านถัดมา ไม่น่าเชื่อว่าทีมไทยจะเจอปัญหาขนาดนี้ ทั้งผู้เล่นตัวจริงที่ได้รับบาดเจ็บ และยังมีนักกีฬาที่ติดโควิด สิบเก้า ทีมไทยแทบจะไม่เหลือนักกีฬาลงเล่นในสนามแล้ว แต่ก็ยังสู้ได้แบบนี้ มันยอดเยี่ยมมาก สู้ต่อไป ความคิดเห็นของท่านถัดมา ถึงแม้จะมีอุปสรรคมากมายสำหรับทีมชาติไทย แต่ก็ทำได้ดีมาก ยินดีด้วยกับทีมโปแลนด์ ความคิดเห็นของท่านถัดมา ขอชื่นชมทีมชาติไทย พวกเขาสามารถสู้กับเกมของทีมยุโรป และทีมที่แข่งขันในรายการชิงแชมป์โลกได้ สู้ต่อไป ความคิดเห็นของท่านถัดมา ทีมไทยเก่งมาก ถ้าไม่เจ็บก็ชนะแน่นอน แต่ยังไงก็พอใจกับผลการแข่งขันอยู่ดี ขอให้พรุ่งนี้ไทยกลับมาฉายแววอีกครั้ง พรุ่งนี้นางจะต้องชนะแน่นอน ขอแสดงความยินดีกับโปแลนด์ ความคิดเห็นของท่านถัดมา ทีมไทยไม่มีอะไรจะเสียภายใต้สถานการณ์ที่ขาดผู้เล่น ขอแสดงความนับถือจิตใจของสาวไทย ทำต่อไปและหวังว่าจะไม่มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บอีก วอลเลย์บอลสไตล์ไทยมันแทงใจดำจริงๆ ขอพระเจ้าอวยพร ทีมไทยแลนด์ ความคิดเห็นของท่านถัดมา ขอแสดงความยินดีกับโปแลนด์ และขอให้ผู้เล่นไทยฟื้นตัวโดยเร็ววัน ความคิดเห็นของท่านถัดมา ไทยแลนด์ คุณทำได้ดีแม้จะพ่ายแพ้ ขอให้เข้มแข็งเข้าไว้ ความคิดเห็นของท่านถัดมา ความจริงที่ว่าผู้เล่นในกลุ่มแรกที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มี แปด คน และวันนี้พีมพิชยาก็ได้รับบาดเจ็บในเซตที่สาม ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย เหลืออีกสองนัด สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ทีมไทยมีโอกาสชนะน้อยมาก ความคิดเห็นของท่านถัดมา ฉันภูมิใจในตัวคุณประเทศไทย เราสนับสนุนต่อไป รักประเทศไทย จากเดนมาร์ก ความคิดเห็นของท่านถัดมา ไทยแข็งแกร่งขึ้น พวกเขาสามารถเป็นหมายเลขหนึ่งได้ ความคิดเห็นของท่านถัดมา แม้ว่าพวกคุณจะแพ้ แต่ก็ไม่เป็นไรที่จะเศร้า ไม่เป็นไรที่จะผิดหวังกับการเล่นของคุณ ไม่เป็นไรเพราะพวกคุณพยายามสู้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และพวกเราที่สนับสนุนคุณรู้สึกภาคภูมิใจในการเล่นของคุณ สู้ต่อไป ความคิดเห็นของท่านถัดมา เรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นการได้รับบาดเจ็บของผู้เล่นอันดับหนึ่งในการทำคะแนนของทีมไทย แย่แล้ว มันเป็นการแข่งขัน คุณต้องเรียนรู้ที่จะป้องกันตัวเอง ความคิดเห็นของท่านถัดมา ทุกครั้งที่มีคนเจ็บ ทั้งทีมจะพัง และก็มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้ ขอให้หายป่วยเร็วๆ รักและสนับสนุนประเทศไทย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ ที่ให้ความคิดเห็นและส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ